はいこんにちはเซมากุเตะวันนี้ลุงโอก็มาลุค แปลกๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นลุคของญี่ปุ่นนะฮะแต่หน้าออกไปทางเซลเออร์นิดๆนะครับ วันนี้นะครับลุงโอก็จะมา รีวิวนะครับ เป็นเบ็ดญี่ปุ่น แท้ๆ Made in Japan นะครับ ภายใต้แบรนด์ MARUTA KINRYU นะครับ เบ็ดแบรนด์นี้นะครับ เมื่ออดีต 10 กว่าปีที่แล้วหรือ 20 กว่าปีที่แล้ว โด่งดังมากๆในบ้านเรานะครับ มีตัวแทนจัดจำหน่าย แต่ตอนนี้เลิกลาไปแล้วนะครับ นักตกปลารุ่นเก่าๆนะครับ ที่ชอบตกปลาเกล็ดนะครับ นิยมใช้เบ็ดรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีความคมมากๆ แล้วก็มีความเฉียบ แล้วก็ก้านเล็กนะครับ แล้วก็มีความแข็งนะครับ มีตัวล็อกที่ตูดเบ็ดนะครับ MARUTA KINRYU เนี่ยจะใช้คำว่า Headline นะฮะ เป็นตัวล็อกสายเอ็น เป็นก้านบางนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับ ซองนี้เป็นซองรุ่นเก่าเลยลุงอูได้มานะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ นักตกปลารุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคุณภาพเบ็ดรุ่นนี้ใช้แล้วติดใจจริงๆ แล้วสินค้าล็อตนี้นะครับที่ได้มาเนี่ยไม่มากแล้วว่าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ รับรองได้เลยครับเบ็ดรุ่นนี้คุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับMARUTA KINRYU เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดที่เราได้มามีทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ มีเบอร์ 0.6 0.8 และเบอร์ 2 เบอร์ 4 นะครับ เป็นทรงปลาเกล็ดทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่ที่เราจะใช้เลือกใช้กันเลยนะครับซาโยนาระ เฮ้ย สวัสดีครับ